สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School วันนี้ผมมีท่าเล่นกล้ามเนื้อแขนด้านหลังหรือกล้ามเนื้อไตรเซปดีๆมาฝาก นั่นก็คือท่า ROPE PUSH DOWN เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นที่ถูกเล่นยังไง อย่างแรกนะครับ ให้เราเซตตัว ยืดอกตัวตรงกดสะบักลง จับตัวเชือกลงมา โน้มตัวมาทางด้านหน้าเล็กน้อย ล็อกหัวไหล่เอาไว้ให้อยู่กับที่ กดตัวโน้มลงมาช้าๆ ต้านขึ้น พยายามล็อกมุมศอกไม่ให้มุมศอกเนี่ยขยับไปทางด้านหน้าหรือด้านหลังมากเกินไป จังหวะขึ้น หายใจเข้า จังหวะลง หายใจออก เกร็งค้างเล็กน้อย ค่อยๆต้าน นี่คือท่าเล่นที่ถูกต้องนะครับ ท่านี้ที่ควรระวังคือระวังมุมศอกจะขยับมากเกินไปในลักษณะนี้ แล้วก็อีกอย่างคืออย่าให้หลังโก่งลักษณะนี้ พยายามเชิดอกหลังตรงตลอดเวลา ล็อกมุมศอกเอาไว้ ลงเกร็งค้าง ขึ้นต้านช้าๆ และนี่คือวิธีการเล่น rope push down ที่ถูกต้องครับ